สวัสดีครับ ห่างหายไปนานเลยนะครับ คอนเทนต์นี้นะฮะก็คือคอนเทนต์ชวนทำบุญนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Peter Land Channel นะครับพาทุกคนไปยังวัดพระอารามหลวงนะฮะซึ่งเป็นวัดประจำจังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับ ครับผมก็หาที่จอดรถได้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ ว่าวัดนี้นะฮะเป็นวัดประจำจังหวัดสกลนครเลยนะครับว่าเขามีอะไรดีกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินทัวร์รอบๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ร่มรื่นดีนะครับตอนนี้ก็คือผมมาจอดรถอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใน อุโบสถกันนะฮะเอ๊ะตรงนั้นเหมือน เหมือนจะเป็นศาลาใหญ่ๆอีกศาลาหนึ่ง ร่มรื่นนะฮะด้านนี้ก็คือเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ นี่คือภายในบริเวณอุโบสถนะครับ ว่าตรงนี้กรุณาถอดรองเท้านะเดี๋ยวเราต้องถอดรองเท้าก่อน
สายไหมกรุงเทพมหานคร
วัดนี้นะครับก็คือวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะครับ ซึ่งอยู่ในจังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับ สำหรับวัดพระธาตุเชิงชุมนี้นะฮะตั้งอยู่ถนนเรืองสวัสดิ์ตำบลธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครนะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นโทนะฮะชนิดวรวิหารนะครับภายในวัดนะฮะจะมีองค์พระธาตุเชิงชุมตั้งหันหน้าไปทางหนองหานนะครับซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกนะฮะแต่สร้างขึ้นเมื่อใดนั้นนะครับไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่นอนนะฮะนับว่าเป็นปูชนียสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนครมาแต่ช้านานเลยนะครับ นี่นะครับก็คือบรรยากาศภายในนะฮะ ตรงนี้นะฮะก็คือเป็นจุดทำบุญต่างๆนะครับโดยมีการบูชาไม่ว่าจะเป็น ผ้าอาบน้ำฝนนะครับหรือว่า
ใหญ่ขึ้นสิบห้า
หรือว่าบูชากระเบื้องหรือว่าบูชาอะไรต่างๆนะฮะ ที่เป็นการทำบุญของพุทธศาสนิกชนนะครับ
ที่ทางวัดจะจัดหนักจัดเต็มกันนะครับ
นี่เป็นวันธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะฮะจะคลึกคลื้นยิ่งกว่านี้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นจุดจุดหนึ่งนะฮะเป็นจุดให้ทำบุญนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อไปสักการะองค์พระธาตุนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับพระธาตุเชิงชุมเป็นลักษณะของปราสาทหินทรายนะฮะเป็นศิลปะสมัยขอมนะครับ มีจารึกพระธาตุเชิงชุมอักษรขอมโบราณเอาไว้นะฮะแต่องค์พระธาตุในปัจจุบันนะครับเป็นศิลปะแบบล้านช้างนะครับเพราะว่าช่วงที่สร้างนะครับมีอิทธิพลของอาณาจักรล้านช้างแผ่เข้ามาแล้วก็ได้มีการบูรณะเป็นพระธาตุองค์ใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับ
เชิญได้นะครับท่านไหนที่ต้องการว่าจะบูชา เป็นที่เรียบร้อย
<laughs> ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ เข้าได้แค่ผู้ชายนะครับ และผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปข้างในด้วยนะครับ คือไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้านะครับ ตรงจุดนี้ ก็คือเป็นจุดที่ เก็บองค์พระเก่าๆนะครับ องค์พระเก่าๆแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับ ก็ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงขึ้นนะครับ
อะไรครับเนี่ยนะ
เอานี่ก็ข้างในพระธาตุไง
อะไรครับ อ๋อเหรอฮะ
ข้างในพระธาตุที่เรามองเห็นข้างนอกนะเดี๋ยวนะ
อ๋อนี่คือข้างในเหรอครับ
ใช่นี่คือข้างใน นี่ก็เป็นข้างข้างนอกก็จะเป็นประมาณ ศตวรรษที่สิบเก้าพระเจ้าไซเชษฐาฝั่ง
อ๋อ
ฝั่งพระเจ้าไซเชษฐาฝั่งลาวมาสร้างไว้ที่ข้างนอกที่เรามองเห็นน่ะนะ
ครับผม
แต่ลึกๆแล้วข้างในที่ครอบไว้อะที่ว่าครอบไว้น่ะคือปราสาทหินของอ่าประมาณศตวรรษที่สิบหกของไอ้พระชัยวรมัน
อ๋อ
ชัยวรมันที่สามถึงที่ประมาณที่เจ็ดนี่แหละที่มาสร้างไว้ทิ้งไว้นี่
ครับ
อ่า
นี่คือผมเข้าไปข้างในได้ไหมครับ
ได้เข้าไปก็ไปถึงลูกกรงเนี่ย
อ๋อถึงข้างนอก ขออนุญาตครับ
สำหรับวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ ก็คือเป็นศาสนสถานซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในจังหวัดสกลนครนะฮะ แล้วก็เป็นปูชนียสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลมาแต่ช้านานเลยนะครับ องค์พระธาตุเชิงชุมนะครับ เป็นเจดีย์ที่ก่ออิฐถือปูนนะฮะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เหนือองค์พระธาตุเชิงชุมทำด้วยทองคำบริสุทธิ์นะฮะ ภายในพระวิหารก็จะประดิษฐานหลวงพ่อพระองค์แสน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะฮะ ศิลปะเชียงแสนนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสกลนครนะครับ วัดพระธาตุเชิงชุมนี้นะฮะ มีการบริหารการจัดการที่ดีมากเลยนะครับ มีความสะอาด มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ ถึงแม้จะมีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะครับที่เข้าไปทำบุญ แต่ก็ยังรักษาความสงบได้อย่างเรียบร้อยนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ด้านหน้าของวัดนะฮะ ก็คือจะมีถนนผ้าครามนะครับ เป็นถนนที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่หน้าวัดเลยนะฮะ ผ้าครามเป็นผ้าย้อมสี เป็นผ้าย้อมสีธรรมชาตินะครับ มีทั้งผ้าครามที่เป็นผืนนะฮะ ลวดลายดั้งเดิมแล้วก็เป็นลายประยุกต์นะฮะ มีทั้งเป็นผืนแล้วก็มีทั้งตัดเป็นชุดที่สำเร็จแล้วนะครับ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ นอกจากนี้นะฮะ ก็คือยังมีทั้งกระเป๋า มีหมวก มีอะไรต่างๆนะครับ มาจัดแสดงขายนะครับในช่วงของวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะฮะซึ่งที่นี่จะเรียกว่าถนนคนเดินนั่นเองนะครับจะเปิดตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะฮะถ้าใครว่างนะฮะก็ลองไปเดินเล่นที่ถนนคนเดินจังหวัดสกลนครซึ่งเป็นถนนอยู่บริเวณหน้าวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนั่นเองนะครับว่างๆก็แวะเวียนไปเดินเล่นได้นะครับ
นี่ก็คือบริเวณภายนอกที่เป็น องค์พระเจดีย์นะครับ ที่เข้าไปดูตรง ตรงข้างล่างองค์พระเจดีย์นะครับ เมื่อกี้ ที่เข้าไปดูเมื่อกี้นะครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับพวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคอนเทนต์สายบุญนี้นะครับเป็นที่ถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ